เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ขอบคุณครับ บอกได้เลยบอกได้เลยขอจับมือหน่อยค่ะขอกอดหน่อยค่ะ บอกเลยครับ ถ้าไม่บอกก็อดนะครับเพราะศิลปินเราก็ไม่รู้นะครับว่าคุณอยากได้หรือไม่ เราเป็นเครื่องจักรครับตอนนี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับของวางไว้เดี๋ยวจัดการให้
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ครับ โปสเตอร์อ่ามา ฟิล์มเซ็นโปสเตอร์นี้หน่อย น้องเขาลืม จะขอจับมือจะขออะไรบอกนะ ศิลปินไม่รู้ เสร็จแล้วออกไปนะครับเดินเลยครับเดินเลยครับโอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เข้ามาก่อนเลยครับเข้ามาก่อนเลยครับ